สวัสดีครับพบกับจองลุงเดียนะครับทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับ หลังจากบุญรอดดีๆเซ็ตนะครับ แล้วก็มู่นะครับไม่ต้องวิ่งโอ้โหน้องจักรชาก เดินเดียช้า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 ๆนี่หลังจากปักฟืนนะครับ เก็บตัว ก็เริ่มดีขึ้นนะครับแข็งแรงบอกแข็งแรงอันนี้ครับดื้อซน อ่าฮะ มันเป็นอย่างนี้ไง ดีๆอย่างอยู่ด้านล่างนะครับพอดีลุงเดียแอบ หลามบุญรอดก่อนเลยก็ เอามู่มาไปมู่เดิน ช้าๆไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่ง ไม่ต้องวิ่ง ดูดูดู อืม อืม นี่บรรยากาศยามแลงนะครับแดดร่มลมตกรถมาเว้ยรถมา เว้ยรถมา รถมา รถมา อืม อย่าไปถูกับหญ้าอีกนะ อ่าเพิ่งหายนะ อืม เออหรือเปล่าเออหรือเปล่าไม่ต้องเข้าไปลึก ไม่ต้องไปลึกถ้าจะเออไม่ต้องไปลึก ส่วนปานางนู่นกับใต้คลิปดาราอยู่นะครับ ดาราจองปานางนะครับปอใหญ่ อยู่สุดๆลูกลูกตาไม่ต้องไปโอ้โหมัน เห็นไหมอ่ะรังมด โอ้สุดยอดเลยเนี่ยถึงไม่อยากพาออกมาไง มันอยู่แต่ที่ซุ้มดีไหมอ่ะ ฮะ ฮะ เวลาซนแล้วชอบ เวลาเจ็บไข้ขึ้นมาเนี่ยเนี่ยเนี่ยพอแม้แต่ยาพ่นยาพ่นนะครับ เอฟ ซี ดู อย่างวิ่งจับมัดกัน ตัดเล็บก็เหมือนกันกับมัดกัน เมื่อลูกหมูทุกแทง ดิน แต่พอแบบนี้แล้วชอบ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นไหมพอร่างกายดีเนี่ยเนี่ยเนี่ย เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันอย่างนี้ไง รถมารถมานั่งก่อนรถมา รถมาสต็อปก่อน รถมารถมานั่งก่อน ไม่ลงไปไม่ลงไป เออ อืมขี้แตกเลยรถคันเบลเลอร์เห็นไหม อืม เมื่อมองบรรยากาศมองหาเชอรี่นะครับผมนั่นนั่นบ้านของเชอรี่นะครับ เกี่ยวเกี่ยวเห็นเห็นอย่างครับนั่น มองมอง มู่มอง อืม อืมอืม อืม นั่งดูอ่ะ นั่งมองพระเอกมิวสิกดูกับเอฟซี อามู พระเอกมิวสิกอ่ะ ถ้ามองมันพระเอกมิวสิกฮะ เงียบไปไหนกันหมดนะ ก็ไปไหนกันหมดนะ หืม ก็ไปไหนกันหมดอ่ะ ฮะ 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 อืม พระเอกมิวสิก <laughs> ทำ acting พระเอกมิวสิกไปเดิน แม่ไปไหนอะ ฮะแม่ไปถ่ายคลิปปูอยู่นะ ปูอาบน้ำให้หามน้ำให้วัว น้องไปไม่ได้ดินมันเละเข้าใจไหม อืม อืม ได้ยินเสียงเด็กนะ ดูกับผมบรรยากาศนะครับแดดร่มลมตกตอนนี้น้องอุ๋งอิงแล้วก็ทีมงานรถตู้พอแม่ก็เดินทางเรียบกันเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะ ก็ทุกท่านเดินทางด้วยปลอดภัยนะครับผมสิ่งศักดิ์สิทธิ์ทั้งหลายคุ้มครอง เอฟ ซี เมืองรอยเกินนะครับ ไปชมกันได้นะครับผมเนาะให้กำลังใจน้องนะครับผมเนาะ ไปซ้อมที่ที่เดิมก็เมื่อวานที่ยกเลิกนะครับผมเนาะ ไม่ใช่ยกเลิกคือเลื่อนนะครับ ก็คือยกเลิกเมื่อเมื่อคืนนั่นแหละครับเลื่อนมาเป็นวันนี้ ประมาณนั้นนะครับ มาดูพระเอกมิวสิกเรากันดีกว่าครับ สุดหล่อนักเลงขาใหญ่ประจำหนองคูซิตี้ครับ แล้วอันตรายแล้วครับเสียโดมาแล้ว เดี๋ยวก็ดีดีตามงานข้าวกับตองโอมตัวเดียว เดี๋ยวดูดูดูกระชากตีลงเดียกระชากกลับมันคือรังมดนะครับ อืม มันแรงไม่เอาไม่เอา เพิ่งหาย อืม นู่นแม่ก็กับยืน ข้าวๆอยู่นู่นกับแตกไร รถมารถมารถมา หยุด stop ก่อนรถมาหยุดก่อน เออรถมา รถมา โอ้ยนะครับวันนี้ท้องฟ้าแจ่มใสนะครับผม ดูท้องฟ้ากับ เอฟ ซี สวยงาม อืม นี่บรรยากาศนะครับก่อนมืดนะครับแดดร่มลมตก สวยงามครับ เอ๊มีรถใครมาจอดหน้าบ้านนะนั่นหมูฮะ ไปดูสิ เออไปดูสิไป รถใครมาจอดหน้าบ้านนะ ไป ไปดูหน่อยสิใครมาไปหน้าบ้านไป ไป เดินมา ไม่ต้องวิ่งดิไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งเดินช้าๆเดินช้าๆอ๋อเขามาส่งพัสดุ ก็มาส่งขนมให้หมูหรือเปล่าฮะหาหมูฮะ ก็มาส่งขนมให้หมูหรือเปล่า ไม่ต้องวิ่ง ก็มาส่งขนมให้น้องไหม ตามดูสิ โอเคครับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนนะครับแล้วก็อย่ากดข้ามโฆษณานะครับ กำลังใจเล็กๆน้อยๆกับทีมหลังบ้านนะครับฝากติดตามช่องลุงเดียทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับปานางทีมหลังบ้านเบาวันทีมหลังบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนะครับแล้วก็เบาโทนครับทองพูนแม่น้อย สำหรับคลิปนี้แค่นี้ครับ เดี๋ยวป่ามู่เก็บก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม